นี่เรากอดกันที่หลังก็ได้นะแต่ก่อนอื่นบอกมาก่อนเธอท้องหรือเปล่า ฮะถ้าท้องเนี่ยเธอต้องคุยกับหมอแล้วใช่ไหม หมอคงจะต้องการเงินใช่ไหมล่ะฮะแล้วฟาดหัวไปหรือยังว่ายังไง
ฉันท้อง
อะไรนะ
หมอคนนี้นะไม่เหมือนคุณหมอคนอื่นนะสิ เธอน่ะไม่ยอมรับเงินไม่ยอมรับเงินของฉันแล้วก็ยังไม่ยอมฟังฉันด้วยเธอจะบอกทุกคนว่าฉันท้องนะสิแล้วข้างนอกนั่น หมอว่าอะไรยังไงบ้าง ฉันอยากรู้บอกฉันสิบอกมาสิ
ตายแล้ว เราตายแน่ ตายแน่ต้องแย่แน่ หมอยังไม่บอกใคร หมอไปดูคนไข้ฉุกเฉินก่อนแต่ว่าตอนที่หมอกลับมาหมอจะต้องบอกทุกคน บอกทุกคนว่าเธอท้อง เราจะต้องโดนเปิดโปงแน่นอนและเราก็ต้องตาย มันเกิดขึ้นเพราะว่า เธอไม่ยอมระวังเธอนั่นแหละเป็นสาเหตุเธอมันโง่โง่ โตแล้วทั้งนั้นมีการศึกษาแต่ไม่ยอมใช้สมองทุกอย่างเป็นเพราะเธอ
เธอมันบ้า ฉันผิดคนเดียวหรือยังไงฮะ
ทำไมไม่ตรวจท้องที่บ้านเรานะโง่
ฉันไม่มีเวลาตรวจท้องหรอกเนอะเอาแต่แก้ปัญหาให้เธออยู่นี่ไงล่ะเธอเอาแต่ไปยุ่งกับเรื่องทับซี่กับนิวอยู่นั่นแหละฉันน่ะคงมีเวลาหรอกมั้งต้องเอาเวลามาช่วยเธอตลอดเวลา
ว้าว นี่จะบอกว่าฉันเป็นสาเหตุของทุกอย่างอย่างนั้นเธอไม่เคยผิดเลยสินะเชอรินถูกเสมอเธอมันถูกแล้วฉันผิดสินะ
นี่พอได้แล้วนะ มันไม่ใช่เวลาที่จะมาโทษกันนะ เราซวยแน่แบบนี้ฉะนั้นเราต้องหาทางออกสิจะมาเถียงกันทำไมเล่า
โอเค โอเค โอเคได้ ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่เวลาจะมา เถียงกันแล้วเราจะต้องมองบวกมองข้อบวกหาทางออก ขอคิดก่อน แต่ว่า มันอาจเป็นไปได้ที่ผลตรวจมันจะผิดพลาดเธออาจจะไม่ท้องนะลองตรวจใหม่สิ
นี่จะบ้าหรือยังไง
นี่พูดเบาๆสินี่โรงพยาบาลนะ
นี่เห็นนี่ไหม นี่ดูสิมันเป็นสีชมพูแสดงว่าฉันท้อง เลือดฉันแสดงผลชัดเจนขนาดนั้นเนอะนี่ปุณณูฉันท้องนะยอมรับความจริงหน่อยสิ แล้วเราจะทำยังไงต่อไปบอกฉันสิปุณณู เราจะทำยังไงต่อไปได้บ้าง
ตายแล้ว เราตายแน่ แผนเราเสียหมดแล้ว แย่แล้ว แผนของเราเป้าหมายของเรา มันเสียหมดแล้วทั้งหมดก็ เป็นเพราะเด็กคนนี้ไงเด็กในท้องเธอเป็นสาเหตุของเรื่องทั้งหมด มันคือปีศาจปีศาจที่มาทำลายเราฉันเกลียดมันฉันเกลียดมันจริงๆไอเด็กคนนี้
ฉันก็เหมือนกันแหละนะ
ลิขิตรักสายสัมพันธ์จันทร์ถึงศุกร์เวลา 2:50 น.